BPkid's Official.
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาเจอกันนะคะในช่วงกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำหุ่นกระดาษดุกดิกกันเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นใบงานที่สามนะคะ เด็กๆเตรียมมาหรือยังเอ่ย อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นสีไม้หรือว่าจะใช้เป็นสีเทียนนะคะ เด็กๆสามารถใช้ได้เลยนะคะ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นกรรไกรปลายมนนั่นเอง ต่อไปนะคะ หลังจากที่มีกรรไกรแล้วเราก็ต้องเตรียมกาวมาด้วยนะคะ นอกจากมีกาวแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้กระดาษลังหรือว่าเด็กๆนะคะ สามารถใช้กระดาษแข็งแทนได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะมีไม้ตะเกียบหนึ่งอันนั่นเองนะคะ แล้วอย่างสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็เตรียมกระดาษสีหรือว่ากระดาษนิตยสารมาด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เด็กๆมีใบงานชิ้นที่สามแล้วนะคะ เด็กๆก็เลือกนะคะว่าเด็กๆจะใช้ภาพเป็นเด็กผู้ชาย หรือว่าจะเป็นภาพเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกนะคะสำหรับคุณครูนะคะก็จะเลือกเป็นภาพเด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เลือกภาพเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องลงสีนะคะให้สวยงามนั่นเองค่ะสำหรับสีของเส้นผมนะคะ เราจะใช้กันสองสีด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้สีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้ได้หมดเลยนะคะ ระหว่างสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะ แต่ถ้าใช้สีอื่นนะคะ จะไม่ใช่สีของเส้นผมนะ เด็กๆนะคะก็สามารถระบายสีนะคะไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ อาจจะใช้เป็นสีไม้หรือว่าจะเป็นสีเทียนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่เด็กๆเตรียมมานั่นเอง เด็กๆเตรียมสีอะไรมานะคะ เด็กๆก็ใช้สีนั้นได้เลยนะคะสำหรับใบหน้านะคะ เราจะใช้สีเปลือกไข่นะคะ หรือว่าจะเป็นสีเนื้อนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ต้องลงสีนะคะให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ระบายสีกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้กรรไกรปลายมนนะคะ ในการตัดตามรอยภาพใบหน้าของเด็กๆผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะ เด็กๆก็สามารถใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดต่อไปได้เลยนะคะ ในการตัดนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารองที่กระดาษลังนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษแข็งก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กาวนะคะ ในการทาเพื่อให้ใบหน้าของเรานะคะ ได้ติดอยู่กับกระดาษลังหรือว่ากระดาษแข็งนั่นเองนะคะ หลังจากแปะเสร็จแล้วนะคะ ใช้มือรีดนะคะให้เรียบเลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะมาตัดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เป็นชิ้นๆนะคะ เด็กๆบางคนนะคะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะคะ เราจึงต้องรองกระดาษลังหรือว่ากระดาษแข็งนะคะ เพราะว่าเรานะคะจะสร้างความแข็งแรงให้กับตัวหุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ตัดเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ใบหน้าของเรานะคะก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำชุดให้กับตัวหุ่นกันนะคะ โดยการใช้กระดาษสีหรือว่าจะใช้เป็นกระดาษนิตยสารก็ได้นะคะ มาพับนะคะ ทบกลับไปทบกลับมาแบบนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถฝึกทำนะคะ แล้วก็ฝึกพับต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระดาษของเรานะคะ สิ้นสุดนั่นเองค่ะ หลังจากที่กระดาษนะคะสิ้นสุดแล้วนะคะ กระดาษก็จะออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ บีบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เข้าหากัน หลังจากบีบเข้าหากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ เทปใสนะคะ หรือว่ากระดาษกาวนะคะ แปะให้อยู่นั่นเอง เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเราได้ชุดของตัวหุ่นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำใบหน้านะคะ ที่เด็กๆตัดไว้นะคะ มาแปะกับตัวชุดนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องทากาวนะคะ แล้วระหว่างนี้นะคะ ต้องรอให้กาวแห้งกันก่อนนะคะ ถ้ากาวไม่แห้งนะคะ ใบหน้าก็จะหลุดออกจากหุ่นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็นตัวหุ่นแล้วนะคะ แต่ยังขาดแขนกับขาของตัวหุ่นนั่นเองนะคะ เราก็จะมาใช้กระดาษนิตยสารนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษสีนะคะ ในการพับเป็นแขนแล้วก็ขาของตัวหุ่นนั่นเองนะคะ หลังจากพับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดต่อไปได้เลยนะคะ ตัดจนให้เสร็จเลยนะคะ เห็นไหมคะ การตัดกระดาษนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไป เราก็จะมาทำตัวแขนกับตัวขาของหุ่นกันนะคะ โดยการนำกระดาษนะคะสองชิ้นนี้นะคะ มาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆต้องทากาวกันด้วยนะ หลังจากทากาวเสร็จแล้วนะคะ กระดาษไหนนะคะ ชิ้นไหนนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆพับทบขึ้นไปด้านบนนะคะ ส่วนกระดาษชิ้นไหนนะคะ อยู่ด้านขวานะคะ ให้ทบกลับมาทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็พับกลับไปพับกลับมาได้เลยนะคะ หลังจากพับเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ เด็กๆก็ต้องทากาวนะคะ ให้อยู่เลยนะคะ เห็นไหมหลังจากทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันนะคะ เราจะพับทั้งหมด สี่ชิ้นด้วยกันนะคะ เพราะว่าแขนนะคะก็จะมีสองข้าง ขาก็จะมีสองข้าง เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้แขนกับได้ขาแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อตัวแขนกับตัวขากันนะคะ โดยการนำเทปใสนะคะ หรือว่าสกอตเทปนะคะ มาติดลงแบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นกาวนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะแขนนะคะ เราก็จะติดเหมือนกันนะคะ แขนก็จะมีทั้งหมดสองข้างเหมือนกันนะคะ ก็จะมีทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ เด็กๆติดข้างใดข้างหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าแขนของคนเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองข้างด้วยกันนะคะ เราก็จะมาติดแขนได้เลยนะคะ เด็กๆก็สามารถติดทั้งสองข้างแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากติดแขนที่สองข้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้ไม้ตะเกียบกันนะคะ เด็กๆเตรียมไม้ตะเกียบมาหรือยังเอ่ย ถ้าเตรียมมาแล้วนะคะ เราก็จะมาติดแขนนะคะ เข้ากับไม้ตะเกียบแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆสามารถติดนะคะกับเทปใสนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกาวนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ แค่นี้ตัวหุ่นดุกดิกของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถสร้างหุ่นดุกดิกได้ด้วยตนเองนะคะ เก่งมากๆเลย เห็นไหมคะ หุ่นดุกดิกของเรานะคะ ก็จะเคลื่อนที่ได้แบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆจะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลย เด็กๆได้ฝึกทักษะนะคะ ในการใช้กรรไกรตัดตามภาพนะคะ อย่างที่สอง เด็กๆได้ฝึกทักษะนะคะ ในการพับกระดาษนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็จะได้สนุกและมีความสุขในการทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ เด็กๆก็ต้องอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
BPkid's Official อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ